สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญ ลําเพลิน OFFiCIAL นะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ วัดลาดปลาดุกนะคะ แถวบางบอน3นะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศสดๆนะคะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศด้านหลังเวทีนะคะ สวัสดีค่ะ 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 เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
เมื่อย ทั้งแดดทั้งเอา
สวัสดีค่ะ ดู นี่นะคะบรรยากาศหลังงานนะคะ สำหรับพี่น้องที่อยู่ใกล้อยู่ไกลนะคะ สามารถมาให้กำลังใจได้นะคะ มาสนุกกันหน้าฮ้านนะคะ คนที่ไม่สะดวกมาก็ซื้อบัตรกลุ่มปิดได้นะคะ บัตรละ 199 บาท 3 วันเหมา 333 บาทเท่านั้นค่ะ นี่นะคะ ทีมงานคอนวอย ทีมงานช่างไฟแสงสีเสียงนะคะกำลังติดตั้ง เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของพี่ๆแดนเซอร์นะคะ นี่นะคะแดนเซอร์นะคะพักผ่อนเพื่อเตรียมการแสดงในวัน ในคืนนี้นะคะ พาไปดูทางนู้นนะคะ จะพาไปดูหน้าเวทีนะคะ
พี่น้อง FC ของสาวน้อยเพชรแพงพี่น้อง FC ของอีหลาอุ๋งอิ๋งครับไปกดติดตามให้เพิ่มเพิ่มนะครับ
สวัสดีค่ะ
สาวพิมพ์พาเลาะผู้ใดล่ะ
ตอนนี้ 47,000
47,000เอาเปิดหน้าช่องมาหน่อยจักหน่อยหนึง 47,000โอ้นี่ครับ สาวพิมพ์พาเลาะนะครับ
บอสโจอยู่ข้างหลังเลย
บอสโจอยู่หลังครับ ติดใครออกบอสโจแล้ว
ซื้ออีหยังนะคะ
ติดตาม
สาวพิมพ์พาหล่อจ้าสวัสดีจ้า
สาวพิมพ์พาลองค่ะ
ฝากไปติดตามใน
ค่ะ
เพิ่นเป็น
เด้อจ้
จากช่องปัน
คน
า
ปันลำเพลินนะคะ
สปป
อ๋อจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
เพิ่นดังดี
เดี๋ยวหนูไปกด
พิมพ์ผ้าเลาะ
ดังแฮง
ติดตาม
สาวพิมพ์ผ้าเลาะ
แมนจ้าสาวพิมพ์พาหล่อ
มาสปป คนสปปบ่
แมนจ้าคุณสปป
คืองามเนาะ
เพิ่นเป็นคนดังเด้ในแอปฟ้าเพิ่นกับผู้ติดตามก็หลายแล้ว เป็นแสนเป็นหยังเป็น
300,000
บอกง่ายๆคืออยู่ในเครือข่ายของพ่อโจอยู่ในเครือข่ายของเฮียหมูหยอง
แมนจ้ะ แมนจ้ะ
อ๋อ ครับ นี่ครับ
บ่แม่นดาราเนาะตกใจ
เดี๋ยวถามความรู้สึกตรงๆ คิดจังใดกับวงหมอลำของสาวน้อยเพชรแพงคิดจังใดกับบอสโจคือได้มาติดอ้อยต้อยทางไงแต่ตอนนี้
ถามว่าคิดจั่งใดมันก็บ่รู้แต่มันติดไปแล้ว
อืม
มันติดแบบตามติดอีหลีได้3 วัน3มื้อติดแล้ว
คือบ่ไปใส่เลยแมันบ่
อันมืออื่นกับบ่แน่พ้อกันอีกมืออื่นเนี่ย
อันให้กำลังใจคอนไว้ได้ไหม อ้าย
ผู้ป้าสู้ๆนะจ้า
ได้ยินบ่ล่ะ
ทางพี่เด้อได้กำลังใจนะพี่เด้อ พุ่นน่ะยกมือบ๊ายบายพุ่นน่ะ
ยกมือบ๊ายบาย
โอ
เอ้ายสุดยอดเลยพุ่นยกเหล็ก
ย เพื่อนน่ะโอ้ยพุ่นน่ะยกเล็กชวนกันเลยพุ่นน่ะ
เนี่ยครับ ขอบคุณนะครับที่สาวพิมพ์พอเราได้มองเห็น วงสาวน้อยเป็นแจ้งแล้วก็มา เขามาหามาถึงเนาะก็เขาไปหาพ่อโจก็ถือว่าเป็นเปิ่นสังคมิตรเนาะ
จ้า
คนสำคัญของพ่อโจอีกคนหนึ่ง เงาพักเลยมือแรง
ยาวมือแรงนี่โดดเด้านะห้ามแน่นอน ผู้ใดสิมา
ตามสามมือแล้วบ่
ผู้ใด
สามมือแล้วสามมือ
มื้อนี้มื้อที่สามจ้ะ
มือที่สาม
สามมือบ่ไปใส่เลย
สามมื้อบ่ไปไสเลย
งานห้าเลย
กอดติดนะห้านทุกมื้อ
บอกแล้วเขามาแล้วคือผู้ใดเขามากับต้องติดไข่ออกนี่
แม่นจ้ะ
นี่ แล้วคิด
ใช่ออก
ถามอีกอย่างหนึ่งคือคิด จังใดกับหลานอีก
อุ้ย น้องเป็นตาฮักจ้ะเป็นตาฮักแฮง เป็นตาฮักแล้วก็หลงใหลเสียงอุ๋งอิ๋ง
ได้สัมผัสได้ไปหาน้องแบบใกล้ชิดอะไรมันบ่
แม่นจ้ะมื้อฝนตกเลย
อ๋อ
ที่ได้ไปถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋ง
อืม
อันเป็น10เที่ยแล้วแต่ว่าบ่ได้ถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋งจักเที่ยได้ไปถ่ายมื้อก่อนมื้อฝนตกจ้ะ ได้ไปถ่ายรูปกับน้อง
อ๋อครับ
ดีใจคัก
ครับถือว่า เป็น FC คนหนึ่งครับที่เข้ามาแล้วก็ ออกบ่ได้
<laughs> เขามาแล้วออกบ่ได้
อืมครับ
ออกยากออกยาก จ้าจังใดก็ฝากติดตามสาวพิมพ์พาเลาะแน่เด้อจ้า
ครับผม
แล้วก็ช่องนี้ก็ฝากติดตามสาวพิมพ์พาเลาะแน่เด้อจ้า
ชื่อ YouTube ก็สาวพิมพ์พาเลาะ
ตามช่อง
แม่นจ้าซื้อแอปฝากกับสาวพิมพ์พาเลาะจ้า
นะครับ อืมครับผม
TikTok
สาวพิมพ์พาเลาะคือกันจ้ะ
สาวพิมพ์พาเลาะ
พิมพ์พาเลาะหมดเลย
ซื้อเดียวเลย
ทีเดียวเลย
ชื่อเดียวเพิ่นบอก
ซื้อเดียวเลยจ้ะ
ซื้อเดียวหมดเลยค่ะ
แม่นจ้าฝากติดตามในเด้อจ้า
คนติดตามแต่ละช่องกะแต่ละ
แพลตฟอร์ม
นี่ก็หลายแพลตฟอร์มก็หลายแม่นบ่
นะครับ
แม่นจ้ะ
เฮ้ยอยากให้ฮอดยามแลงเร็วๆเนาะได้เห็นเพิ่นเต้น
<laughs> ยากเด้หนูสิเต้น
แหมอี
ต้องยกก่อนยังเต้นได้
เบ้ย
มื้อนี้ซื้อไอ้ไส้กับซี่โครงมาย่างสู่บอสโจกิน
นี่ โอ
มื้อแลงนี่ม่วนกรุบเลยมื้อแลง
้ ม่วนกรุ๊บเลยแม่นบ่ครับโอเคครับ
แม่นจ้ะ พักใกล้ๆบ่ได้เดินทางไกลเลยมื้อนี้ จ้า
นี่ครับ
ที่พาเลาะพี่น้องไปติดตามด้วยพี่น้องครับ
จ้าฝากติดตามเลย
ทั้งสามสองทางเลย
อย่าลืมกดติดตามน้องด้วยนะ
เด้อจ้า
โอเคครับเอาให้ทางขึ้น
คะ ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ
จ้า
จักหน่อยแรงไปพ้อกัน
สวัสดีค่ะ